สวัสดีค่ะ เจนจาก Jannogreen Channel นะคะ EP นี้เนี่ยเจนจะมาพูดถึง การเปิดร้านอาหารในออสเตรเลียเนี่ยเราจะหาทำเลที่ตั้งร้านยังไงนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆ inbox มานะคะ ว่าอยากรู้เรื่องการหาทำเลเช่าร้านนะคะในออสเตรเลียนะคะ ก็เจน list มาให้นะคะ ก็จะมีเรื่อง ทำเลที่ตั้งเนาะก็อย่างอื่นเนี่ยเราต้องอคำนวณตั้ง budget ไว้ก่อนค่ะว่าเรามี budget เท่าไหร่เนาะแล้วเราก็จะไปหาทำเลในการเปิดร้านค่ะ ก็เราก็ต้องคิดว่า เราจะขายอาหารแบบไหนประเภทไหนนะคะ ว่าเป็น take away หรือว่าอยากเป็น มีที่นั่งเยอะๆให้คนมามา dine in นะคะ ก็อย่างร้านแรกที่เจนเปิดเนี่ยเป็น take away เนาะไซส์มันจะเล็กๆค่ะ แล้วก็จะเน้นเป็นครัวพื้นที่เป็นครัวแพ็คอาหารส่วนใหญ่ทำอาหารส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะแค่ สองสามโต๊ะค่ะ มีที่ด้านหน้าให้แบบลูกค้ามารับนั่งรออาหาร แล้วก็มี Delivery รอได้นะคะ ก็ ร้านแรกที่เจนเปิดเนี่ยตอนนั้นที่ เซ็นสัญญาต่อกับทาง landlord เนี่ยก็ค่าเช่าก็ โอเคไม่แรงค่ะ ถือว่าถูกในย่านริชมอนด์นะคะ ร้านร้านเจนอยู่ตรงริชมอนด์นะคะ ห่างจาก เมลเบิร์น ซี บี ดี มาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าใช้นั่ง train นั่ง tram นั่งนั่ง tram มาก็จะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตรงทำเลที่เจนอยู่เนี่ยเขาก็จะมีเส้น tram ผ่านนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องคำนวณถึงพนักงานด้วยนะคะ แบบว่าถ้าเขามาสะดวกเนี่ยก็คือจะเราจะหาพนักงานง่ายนะคะ เพราะว่าอันนี้หน้าร้านก็คือติด tram เลยน้องๆสามารถขึ้นมาได้จากในเมืองนะคะ แล้วก็ลงถึงหน้าร้านข้ามถนนมาแป๊บเดียวถึงเลยค่ะ แล้วก็ ส่วน ร้านใหม่ที่เจนย้ายมานะคะ ก็ห่างจากร้านเก่ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรเนาะ ตอนแรกเนี่ยเจนไปดูทำเลย่านอื่นมาแล้วนะคะ ที่ถัดจากเส้นที่เจนอยู่นะคะ ปัจจุบันนะคะ ก็อันนั้นค่าที่ค่อนข้างแรงค่ะ แต่ว่าสถานที่รอบๆเนี่ยคือเหมาะกับการที่เจนจะไปเปิดเหมือนกัน แต่ค่าที่ค่อนข้างแรงนะคะ อันนี้เจนเช็คมา แต่ตอนนั้น budget ไม่พอเราก็เลยเลือกที่จะมาแบบว่าเปิดข้างๆกับร้านเก่าเนาะ บวกด้วยตอนนั้นเรายังไม่ค่อย มีตังค์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อรถเนาะ ก็ก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ ใกล้ๆกับ พื้นที่เดิมนะคะ แต่ว่าก็ขยับมานิดหน่อย แต่ว่าไซส์ใหญ่ขึ้นก็จะมีที่นั่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะคะในร้าน ส่วนนอกร้านเนี่ยสามารถขอ permit ได้นะคะ เป็นฟุตพาทก็คือตั้งขายตั้งโต๊ะรับประทานอาหารข้างนอกของลูกค้านะคะ ได้ประมาณ สามถึงสี่ โต๊ะ แล้วก็ส่วนของหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะมี backyard นะคะ เจนสามารถขอใบอนุญาตแล้วก็ถ้าสามารถต่อเติมให้ลูกค้า นั่งเอ่อนั่งข้างหลังร้านได้ด้วยค่ะ แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ดำเนินการนะคะ เพราะว่ากำลังรอใบอนุญาตขายเครื่องดื่มอยู่ค่ะ ก็ก็ plan ๆอยู่ว่าอยากต่อเติม แต่ว่าเรื่องการขอใบอนุญาตก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการนะคะ เพราะที่นี่เขาค่อนข้างเคร่งนะคะ อย่างถ้าเราจะขอใบอนุญาตเนี่ยตั้งโต๊ะรับประทานอาหารข้างนอกเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่าประกันเพิ่มนะคะ cover ให้ลูกค้าเผื่อในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นเนาะอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยก็จะสามารถคุ้มครองผู้บริโภคได้ค่ะ แล้วก็อาหารที่เราจะเปิดอย่างเช่นร้านแรกที่เจนเปิดเนี่ยเป็น Take away เนาะเจนขายพวกไก่ทอดเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็เหมาะกับการขายพวก Take away ค่ะ เพราะว่าอาจจะมี driver ค่อนข้างเยอะนะคะ เส้นนี้ก็อย่างมันยังไม่ห่างจากในเมืองมากประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะคะ ก็คือพวก Delivery เขาก็ยัง cover สามารถสั่งลูกค้าที่สั่งจากในเมืองก็สามารถที่จะสั่งจากร้านที่เจนอยู่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ driver ไม่ค่อยมีเนี่ยลูกค้าจากในเมืองก็จะสั่งไม่ได้นะคะ แล้วก็อย่างค่าที่ในเมืองเนี่ยเจนก็ไปเช็คมานะคะ ก็ค่อนข้างแรงนะคะ ที่ในเมืองถ้าไซส์ใหญ่ก็คือจะแพงขึ้นนะคะ ก็เปรียบเทียบให้ดูว่าอย่างค่าเช่าตอนนี้ที่เจนจ่ายอยู่เนี่ยออกมาจากนอกเมืองนะคะ อยู่ชานเมืองนิดนึงก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ แต่ในค่าที่ในเมืองเนี่ยหนึ่ง week เนี่ยเจนสามารถจ่ายค่าที่ที่นี่เนี่ยได้หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะเปรียบเทียบกันดูนะคะ เพราะว่าแต่ในเมืองเนี่ยก็ค่าที่แรงแล้วก็พวกค่าส่วนต่างก็จะเยอะขึ้นนะคะอันนี้เจนไปเช็คมาเพราะว่าพวก council rate นอกเมืองกับในเมืองก็ค่อนข้างจะต่างกันในเมืองเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะกว่านะคะ ส่วนที่เจนเปิดร้านปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถ้าจะขยายร้านใหม่เนี่ยเจนก็ดูทำเลที่มันค่อนข้างโอเคกว่าร้านเดิมลำดับต่อไปเนี่ยเจนขอไปพูดถึงเรื่องค่าเช่าร้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าเช่าร้านเนี่ยก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยลงไปอีกนะคะ ก็หนึ่งเนี่ยเมื่อเราไปเซ็นสัญญาแล้วนะคะ ก็เราจะต้องเตรียมค่าบอนนะคะ คือค่ามัดจำเนาะที่เราจะต้องจ่ายเป็น outgoing นะคะ แล้วก็ค่าประกันนะคะ อันนี้ก็คือต้องจ่ายเหมือนกัน จ่ายกับทางเอเจนต์เขาก็จะคำนวณมาว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ต่อปีนะคะ แล้วก็ค่าเช่าที่นี้ก็ต้องเช็คให้ดูให้ดีอีกทีนะคะ เพราะว่าตามสัญญาเนี่ยของที่เจนเซ็นทั้งสองที่เนี่ยก็คือตามสัญญาก็คือค่าเช่าจะเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะ แล้วแต่ทางเอเจนต์นะคะว่าจะชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องดูรายละเอียดสัญญาเช่าให้ดีนะคะ ก็ถ้าใครที่มีแผนจะเปิดร้านเนี่ยก็ขอให้ลองศึกษาใช้เวลาทบทวนแล้วก็คำนวณรายละเอียดคร่าวๆให้ดีนะคะ สมมุติว่าถ้าเรามี partner มีหุ้นส่วนด้วยแล้วเนี่ยก็คือต้องวางแผนอย่างดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวมันจะแก้ไขทีหลังยากนะคะ ก็คือต้องต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะ ระหว่างหุ้นส่วนเนาะว่าเราจะแชร์กันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ต้องทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยเผื่อเกิดปัญหาในอนาคตนะคะ เพราะว่าทำงานร่วมกันเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีเกิดปัญหาการแบบว่าไม่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ อันนี้ก็ต้องเผื่อไว้เนาะ